เอามาที่เรื่องราวความปังนะฮะเรื่องราวของวงการบันเทิงเกาหลีใต้กันต่อนะครับจากเรื่องราวของ Business Proposal นะครับโอ้โหดังมากๆเรตติ้งกระฉูดแต่เราจะไม่พูดถึงคู่พระเอกนะฮะมาที่พระรองดีกว่านี่ก็ปังไม่แพ้กันนะฮะล่าสุดนะฮะก็เรียกว่าจองตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นแท่นเป็นพระเอกนางเอกกันทั้งคู่เลยครับ เอาละฮะอัปเดตกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับความฮอตของคู่เอกและก็คู่รองนะครับของซีรีส์นะครับ Business Proposal นะครับหรือว่านัดเดทวุ่นลุ้นรักท่านประธานที่ทำเรตติ้งพีคสูงสุดถึง 11.6% นะครับโดยเฉพาะเคมีอันดีงามนะฮะของคู่รองระหว่างเลขาชาหนุ่มผู้แสนสมบูรณ์แบบและจินยองโซนะครับคุณหนูจอมแก่นที่นิสัยทั้งโก๊ะและก็ติดดินนะครับ และนี่ครับก็เลยไม่น่าแปลกใจที่แสดงผู้สวมบทคู่รองนะครับอย่างคิมมินกยูครับล่าสุดเนี่ยได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกของโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่ทันทีเลยโดยคิมมินกยูนะครับมีการยืนยันแล้วนะครับว่าเขาจะสวมบทนำซีรีส์นะครับ High Priest Rembrary นะครับเรื่องราวโรแมนติกแฟนตาซีที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนออนไลน์นะครับโดยตัวเขาเองนะจะสวมบทเป็นมหาปุโรหิตจากโลกอื่นนะครับกับภารกิจปราบปีศาจแต่เขาต้องมาอยู่ในร่างของไอดอลหนุ่มรูปงามนะครับในรอบ 5 ปีนับตั้งแต่ขออภัยนะครับเขาต้องมาอยู่ใน รูปร่างของหนุ่มไอดอลรูปหล่อนะครับขออภัยกับวิถีชีวิตนะครับที่ไม่คุ้นเคยผลงานเรื่องนี้นะครับกำหนดลงจอต้นปี 2023 นะครับหรือว่าปีหน้านั่นเองนะครับแต่ที่ไม่ต้องรอก็คืองานแฟนมิทติ้งเดี่ยวของคิมมินยูนะครับที่จะลัดฟ้ามาสบตาสาวไทยในวันที่ 11 ถึง 12 มิถุนายนนี้นะครับที่ MCC Hall The Mall บางกะปินั่นเองครับ